สวัสดีครับทุกคนและเกมนี้นะครับเราก็อยู่ในหน้าเกมของ เก้าสิบเก้า คืนในป่านะครับ เกมนี้เราจะมาสอนวิธีการสร้างกำแพงทุกคน สร้างกำแพงแบบประหยัดสุดๆนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่ได้ทำการสอนสร้างกำแพงแบบขั้นเทพใช่ไหมก็คือสร้างให้ใหญ่คือแบบเราทำอาณาจักรให้เราแบบใหญ่เบิ้มนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับจะแตกต่างออกไปเพราะว่าเราเล่นโซโล่ใช่ไหมเราก็สร้างแบบเล็กๆก็พอ แล้วการสร้างเล็กๆในครั้งนี้นะครับ มันสามารถกันพวกลัทธิได้ทุกคน กันได้เหมือนกันนะครับ พวกลัทธิยืนเอ๋อเหมือนกันทุกคนแล้วใช้ทรัพยากรน้อยมากๆเพื่อนๆ เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันแล้วกันนะฮะ ก่อนอื่นเลยทุกคนก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็เหมือนเดิมตัวละครเบคอนที่ยืนเต้นอยู่ตรงนี้นะครับ มันเป็นตัวละครที่พี่ทำแจกขึ้นมานะฮะ เหลือเพชรอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เพชรนะครับ แล้วก็มีตัวละครไซบอร์กด้วย จริงๆอ่ะพี่อยากจะปั้นให้มันได้ หนึ่งพัน วันด้วยคนดู แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ฝนตกนะครับ ฝนตกหนักมากเมื่อคืน แล้วก็ไฟมันตกนะฮะ เกมมันก็เลยหลุดเว้ย แต่โชคดีที่พี่สร้างกำแพงทำคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าวันเนี่ยมันน้อยไปนิดนึง ต้องขอโทษ เอฟ ซี ที่ได้ ไอ ดี นี้ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยจัดงานระดมทุนขึ้นมาเว้ยทุกคน <laughs> ก็คือการระดมทุนซื้อเครื่องปั่นไฟนะครับ ก็มันเป็นเครื่องปั่นไฟที่พี่เล็งเอาไว้นะครับ ในราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน นิดๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยอยากที่จะสนับสนุนพี่เนี่ย ก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ donate ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอแล้วกัน สามารถสนับสนุนได้ทุกคนนะฮะ คนละบาท สองบาทนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ donate ใต้คลิปได้เลยทุกคน คนละบาท สองบาทนะฮะ พี่ก็ว่าไอ้เครื่องปั่นไฟเครื่องเนี้ยซื้อได้ไม่ยากนะ เออจริงๆ บอกได้เลยเครื่องปั่นไฟเครื่องนี้มันได้มาจากพลัง เอฟ ซี แน่นอนนะฮะ อ่ะ เมื่อพร้อมแล้วนะฮะ ไปรับชมวิธีการสร้างกำแพงกันได้เลยทุกคน ลุย มาทุกคนเขาเกมมาแล้วฮะ เป้งเข้าไป เป็นไงขาดรอปเลยนะฮะ ดอกเดียวรู้เรื่อง ตัดไม้ทำลายป่าเหมือนเดิมทุกคนนะฮะ ตัดห้าต้นแล้วก็เอาไปสุมสุมสุมกองกองกันก็แล้วกันจังหวะนี้ อ่ะ ตัดไปครับ ตอนนี้เก็บไม้ก่อน เก็บไม้มาได้สักระยะหนึ่งแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปหาถ่านกัน อ่าฮะ ถ่านอยู่ใกล้ๆครับ สังเกตถังขยงขยะให้ดี รอบๆเรามันจะมีถ่านอยู่ก้อนหนึ่งเสมอ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว ใส่ผิด เออ นอนน้อยนะฮะ นอนน้อย เอาถ่านไปใส่เครื่องบดเฉยนะฮะ อืม ใส่เข้าไปทุกคน ปั๊บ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  โอเค กองไฟเลเวลสองแล้ว อ่ะ ทำให้เป็นเลเวลสามทุกคน โอเค ที่เหลือก็เอาไปใส่เครื่องบดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สร้างเป็นแผนที่ขึ้นมาหนึ่งชิ้นละกัน อ่ะฮะ ประมาณนี้ จากนั้นทุกคนสร้างแผนที่มาหนึ่งชิ้น อ่ะฮะ วางตึ้มลงไปสวย ออกฟาร์มกันเลยครับพี่ชาย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เราเจอเหมืองว่ะ อืม เหมืองเป็นเขตพื้นที่ที่แบบว่าน่าเข้ามากๆนะครับ ถ้าเจอเนี่ย มันให้ฐานเราด้วย แล้วก็กล่องแรกเป็น โอ้โห กล่องแรกเป็นปืนนะครับ อ่ะ เก็บมาให้หมด กระเป๋าเต็มแล้วอ่ะทุกคน โอ้โห คืนแรก เปิดอีกหนึ่งกล่อง โอ้โห ต้องแบกกลับบ้านแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่า <laughs> กระเป๋าเราเต็ม อ่ะฮะ กลับมาถึงบ้านแล้วทุกคน เฮ้ย นี่ไง เดี๋ยวเราเอาขากระต่ายไปแลก ตอนนี้กองไฟเราเลเวลสี่แล้วทุกคน อ่ะฮะ เอาขากระต่ายไปแลกเป็นกระเป๋านะครับ สูตรเดิม สเต็ปเดิม เพราะว่าดวงเรามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ เฮ้ย ออกมาอีกอันหนึ่งละ ไปเปิดกล่องมาต้องสองใบทุกคน กระเป๋าไม่ออกเลยนะฮะ อ่ะ ออกฟาร์มต่อ ล้อรถก็เก็บมานะครับ ห้องน้ำหญิงเข้าไปหน่อยดิ มีอะไรบ้าง อ่ะฮะ เจอน็อตว่ะ เปิดกล่องไป ปั๊บ เอ้ย ขวาน โอเคอยู่ เฮ้ย ไอโบ้เข้ามาทำไม อ่า นี่ไงทุกคน dungeon อยู่ตรงนี้นะครับ เหลือเวลาอีก สิบสาม นาที dungeon ถึงจะเปิด อืม กระโดดไม่ขึ้น ฟาร์มต่อดีกว่าทุกคน ฟาร์มจนมืด วิ่งจนมืดนะฮะ อ่ะ เก็บอะไรได้เก็บไปทุกคน ตอนนี้กระเป๋าเรา ห้าทับสิบห้า ระวังด้วยละกันตอนกลางคืนนะฮะ เฮ้ย รู้สึกว่ากวางจะไล่เปล่าวะ เฮ้ย ไอโบ้ โอ้โห ทั้งไอโบ้ทั้งกวางเลยทุกคน แย่ละ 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 อื้อหือ กวางมันเข้ามาไม่ได้นะ แต่โดนไอโบ้ไล่ไง เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห กระโดดขึ้นไม่ได้ด้วย เพราะว่ากวางมันไล่มาติดๆนะตอนนี้ อื้อหือ ไป <laughs> อย่าตามมาฮัลโหล เออ สับตีนแตกเลยว่ะนี่อู่แล้วมันใกล้อุ้ย มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆทุกคน อืมไอโบ้ โอ้โห วิ่งไปชนไอโบ้อีก ไอโบ้งับขาอีกนะฮะ วิ่ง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  <laughs> รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว อุ้ย <laughs> โอ้โห ก่อนถึงแคมป์ไฟนะครับ โดนตบไปอีกทีนึงเกือบตุย โอ้ แต่ก็ยังรอดอยู่ทุกคน <laughs> มา <sighs> ทำกองไฟเลเวลห้าดีกว่านะฮะเราดี เออป่ะเดี๋ยวเราออกฟาร์มกันต่อทุกคน มาฮะ ตอนนี้ก็วันที่สี่แล้วทุกคน อือหือ ไอโบ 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 วิ่งก่อน วิ่งก่อน ก็เน้นไปที่ถังน้ำมันแล้วกันนะครับ อะไรที่เป็นเชื้อเพลิงเนี่ยเก็บมาให้หมด วิทยุเก่า เฮ้ย โอ้โห หมี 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 อืม ตามดีจริงๆวะ กระเป๋าก็ได้มาแล้วทุกคน ใบ ยี่สิบห้า ช่องนะครับ ดวงดีมากรอบนี้ ไอโบมาอีกแล้ว ต้องจัดการไอโบก่อนนะครับ ไอโบมันเป็นอุปสรรค โอ้ย ยิงไม่โดนได้ไงวะ มันเป็นอุปสรรคของการเปิดกล่องเลยนะ ดูดิ มาสองตัวเลย อืม ไอพวกนี้เกะกะมาก นี่ไง เปิดกล่องต่อทุกคน อือฮึเป็นอะไรคิดว่า ปั๊บ โอ้ไฟฉาย เก็บเนื้อไปด้วย เอาไปย่างให้หมดนะฮะ ประทังชีวิต เราอยู่ในป่านะฮะ เจอจิ้งจกก็ต้องกินตอนนี้ <laughs> เอ้ย ลัทธิมาบุกว่ะ โอ้เสื้อ เสื้อเหล็กนะ ไปะเดี๋ยวเรากลับฐานกันก่อนนะฮะ ตอนนี้ จัดการลัทธิก่อน ตอนนี้ลัทธิบุกทุกคน ลัทธิคืนที่สี่ เออ ก็ยังถือขวานขึ้นสนิมอยู่ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ไอ้พวกนี้ยัง ยังตีเราแบบเบาๆอยู่ ยังมาน้อยอยู่นะฮะ จัดการได้ไม่ยาก อืม เรียบร้อยฮะ ก็เหลือทำกองไฟให้ได้เลเวลหกนะครับ ตอนนี้ อ่ะ ย่างเนื้อไปทุกคน นี่ฮะ เนื้อหมาอันโอชะ <laughs> ออกฟาร์มต่อทุกคน เก็บลงเก็บเหล็กมาฮะ เก็บอะไรได้เก็บ อุ้ยแบนเนต ของดีของดี เปิดลงไม้ดูดิมีอะไร เฮ้ย เศษเหล็ก ไอโบอีกแล้วอะไอโบตามได้ตามดีนะ แล้วคือแบบตอนนี้แหลกมากทุกคน อุ้ย เฮ้ย ตายไปเนี่ย ใจเย็นพี่ชาย ผมขอโทษพี่โบ พี่โบ โอ้โห เกือบนะฮะ <laughs> โอเค เราขึ้นมาบนบ้านต้นไม้ เอ้ย ของดีว่ะ แบนเนต ถังน้ำมัน แล้วก็ไมโครเวฟ อ่ะฮะ เป็น โอ้ ขวาน แจ๋วเลย เราได้ขวานมาตัดไม้แล้วทุกคน แต่เหมือนเดิมอะเราต้องการเลื่อยไงตอนนี้ อืม อ่ะ ดูอีกหลังหนึ่งดิ เฮ้ย เจอถังน้ำมันอีกแล้วว่ะ กองไฟเราเลเวลหกแน่นอนนะครับ โอเค เจอเค้กด้วย เป็น โอ้ แบบแปนนะฮะ มา ยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบห้าแล้วฮะ กระเป๋าจะเต็มละ โอเค นะ อุ้ยอุ้ยทานทาน แต่เก็บไม่ได้นะฮะ ไอโบ้ไล่ไม่อยากเสียเลือดเสียเนื้อกับไอโบ้ไง เฮ้ย เจอเด็กว่ะทุกคน เอาเลยไหม ช่วยเด็กเลยดีกว่านะครับ ไหนๆก็เจอถ้ำเด็กแล้วนะ อ่ะ แวะขึ้นเลย โอเค มา เรียบร้อย เด็กคนที่หนึ่งทุกคน เดี๋ยวเราทำการช่วยเด็กคนนี้ออกจากถ้ำก่อนแล้วกัน ไหนๆก็เจอแล้วนะครับ แวะเลยแล้วกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะ โอเค เรียบร้อยไปไง ง่ายไหมไอโบ ไอโบธรรมดานะครับ มันไม่ใช่โบตาแดง ปั๊บ มากลับบ้านกับพี่น้อง กล่องธรรมดาไม่อยากเปิดนะฮะ อ่ะฮะ เอาเด็กกลับมาไว้ที่บ้านหนึ่งคนแล้วทุกคน เออ เราไปช่วยมาแล้วนะฮะ คนแรก ดูดิ ดูถังน้ำมันเราดิ เห็นไหม เชื้อเพลิงเราเพียบเลย น่าจะเลเวลหกแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็เลเวลหกร้อยเปอร์ทุกคน อ่ะ เอาไปใส่ก่อนแล้วกัน อ่าฮะ เลเวลหกเป็นที่เรียบร้อย แวะเข้า dungeon หน่อยแล้วกันทุกคนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เวลาผ่านไปแล้ว ยี่สิบห้า นาทีในการเล่นเกมนี้นะฮะ ก็จริงๆเราควรเข้ามาตั้งแต่ ยี่สิบ นาทีแรก แต่ว่าเราทำนู่นทำนั่นทำนี่อยู่ไงมันเพลินนะฮะ ก็เลยเสียเวลาไปนิดนึง อืม ก็แวะมาเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับ เผื่อเราได้ อ่า เลื่อยนั่นเองทุกคน อ่ะ เก็บไม้หมด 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 หมดแล้ว ไป เราไปเปิดกล่องกันดีกว่าทุกคน ขอเป็นเลื่อยนะ เพชร ปั๊บ อ่าฮะ กล่องเพชรมันแน่นอนอยู่แล้วฮะ เพชรห้าเม็ดใช่ไหม ทีเด็ดของเราอยู่ที่กล่องแดงเว้ย โอ้โห ช็อตกัน กูอยากได้มากมัง กัดฟันพูดเลยนะครับแบบนี้ <laughs> มาทำการช่วยเด็กคนที่สี่กันดีกว่าทุกคน หลังจากที่เราได้ทำการช่วยเด็กคนที่สี่ไปที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้แวะมาทำค้อนกันหน่อยทุกคน ค้อนทอ ค้อนทอ ไอ้นี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ เอาไว้โยกย้ายสิ่งของในฐานเรานั่นเอง หลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พี่ได้ทำค้อนมาแล้วใช่ไหม พี่ก็ได้ทำการตัดไม้แบบรัวๆนะฮะ สร้างเตียงสี่เตียงวันก็เพิ่มทีละคูณเก้า คูณเก้า คูณเก้า บอกเลยว่าวันขึ้นไวมากนะครับ ตั้งแต่หลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด อืม เพราะฉะนั้นนะครับ หนึ่งถึงเก้าสิบเก้า วันเนี่ย แป๊บเดียวเองทุกคน แล้วตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนในการสร้างกำแพงแบบง่ายๆแล้วนะฮะ ก็คือตอนนี้พี่ไม่ได้ทำไอ้นี่เลยนะไม่ได้ทำคอปเพลิงเลยนะทุกคน ก็คือแบบช่วยเด็กสี่คนนะครับ สร้างเตียงสี่เตียง แล้วก็ทำกองไฟเลเวลหก อืม แค่ทำกองไฟเลเวลหกนะครับ อาณาเขตของกองไฟมันก็จะใหญ่ประมาณนี้แล้วทุกคน ไม่จำเป็นต้องสร้างคอปเพลิงครับ แล้วก็ ค่อยๆวางกำแพงไปตามแนวปะแบบนี้นะฮะอ่ะก็พยายามดูขั้นตอนนี้ให้จบละกันทุกคนเพื่อนๆทุกคนนะครับจะได้เข้าใจเวลาเอาไปเล่นเองหรือว่าสร้างเองเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหานั่นเองทุกคนอืมประมาณนี้นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการสร้างฐานของเรานะฮะ เป็นวงกลมแบบนี้เลยทุกคนเออลัทธิเข้ามาไม่ได้แน่นอนครับผม ไม้ที่พี่เตรียมเอาไว้นะครับทั้งหมดหกร้อยท่อนนิดๆเออที่อยู่ในเครื่องบดใช่ปะ ก็ตอนนี้นะฮะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่วะเดี๋ยว สองร้อยเออเห็นไหมเหลือต้องสองร้อยสี่สิบชิ้นแน่ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสร้างโรงครัวกันต่อทุกคนเออทำให้มันสร้างอาหารอัตโนมัตินะฮะก็ ซื้อมา ทำมาต่อเลยฮะตอนนี้ ทำเป็นแบบนี้ละกันทุกคนง่ายสุดแล้วนะครับสำหรับพี่ วางไปครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปซื้อแปลงแครอทมาวางเอาไว้นะฮะ สิบแปลง ยี่สิบแปลง อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยละกัน อืม ว่าจะชอบแบบไหน แต่ถ้าไม่อยากให้เกมมันแหลกเนี่ย ถ้าเล่นในมือถือเนี่ย แนะนำสร้างแค่ สิบ แปลงก็พอครับ สิบ แปลงก็โอเคแล้วนะ อยู่ได้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องสร้างถึง ยี่สิบ แปลงเนาะ ก็วาง วางลงไปเลยทุกคน สูตรเดิมครับ วางทับๆถมๆกันไปนะฮะ จังหวะนี้ ก็เสร็จกันไปสำหรับการสร้างอาหารนะครับ การทำอาหารอัตโนมัติทุกคน เดี๋ยวเราไปหาของสร้างเครื่องเกิดกันดีกว่าฮะ ปะ ตอนนี้เราต้องทำเครื่องเกิดเว้ยทุกคน ทำได้ยังวะ ยังไม่ได้ต้องคราฟตัวนี้ก่อน อืม อ่ะ เราต้องใช้เจมเขียวอีกหนึ่งเม็ดนะครับ เพื่อสร้างเครื่องเกิด โอเคทุกคน และตอนนี้นะครับ เราต้องมาเคลียร์พวกลัทธิพวกนี้ก่อน เห็นปะ มันยืนเอ่อแล้วฮะ เนี่ยรอบๆฐานเรามันยืนเอ่อหมดแล้วทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเคลียร์พวกนี้ก่อนแล้วกัน และกองนี้ก็เป็นกองสุดท้ายนะฮะ กองสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปสร้างเครื่องเกิดหรือว่าเครื่องชุบชีวิตนะฮะ เราก็จะยืน เอ เอฟ เค ปั๊มวันแล้วทุกคน อืม เอาให้ได้ หนึ่งพัน วันนะฮะ ตัวนี้ ไป ได้มาแล้วนะฮะ สำหรับตัวเจมเขียวที่เราต้องการทุกคน อ่ะ กระเป๋าเต็มพอดีว่ะ อืม ไป เอามารวมๆกันนะฮะ แล้วก็เข้าเครื่องบดให้หมด อ่ะ เอาไปผสมก่อน อ่ะ โอเค ผสมเสร็จแล้ว นี่ฮะ แล้วก็สร้างเครื่องเกิดทุกคน เครื่องเกิด เครื่องชุบชีวิตนั่นแหละ แล้วก็เอาไปวางไว้นะครับ เอาไปวางให้เป็นที่เรียบร้อย ก็ตอนนี้พี่เปลี่ยนสูตรในการ เอ เอฟ เค แล้วนะฮะ ก็มาใช้สูตรนี้ทุกคน น่าจะเป็นสูตรที่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่ะ เปิดเครื่องด้วยฮะ จากนั้นก็เข้าไปยืน เอ เอฟ เค ในเครื่องได้เลยทุกคน อืม ประมาณนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะ ถ้ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม มีใจกดแชร์พี่นิดนึงนะครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ แล้วก็ตัวละครตัวนี้ทุกคน อย่างที่บอกนะครับ พี่ทำแจกนะ ก็ถ้าใครอยากได้นะครับ คอมเมนต์อะไรก็ได้ ตามด้วยคำว่าโอริไก่ตันนั่นเอง ไปแล้วทุกคน บาย